เมนูโปรดของคุณอาจรบกวนคนรอบข้าง และคุณด้วย ขอแนะนำโปรเฟรชใหม่ ลูกอมมินิมิ้นท์กลิ่นผลไม้ อมโปรเฟรชเพื่อลมหายใจหอมสดชื่น
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ เงินลงทุนทั้งหมดและความมุ่งมั่นของพนักงานทุกคนทำให้เราสามารถขยายจำนวนเสาสัญญาณและสถานีฐานได้มากขึ้นอีก จนวินาทีนี้คลื่น1,800ของเรามีมากถึง 20 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งกว้างที่สุดในประเทศทำให้ทุกคนได้ใช้ Super 4G ที่ลื่นไหลขึ้น ลื่นไหลทุกการใช้งาน ลื่นไหลทุกประสบการณ์ดิจิทัล ลื่นจริงครับขอบอก แน่นอนเราจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ เครือข่ายที่คุณใช้อยู่ต้องดีขึ้นทุกวัน ผมสัญญาครับ
ใช้อะไรซักผ้ามา ถ้าแค่หอมแต่ไม่สะอาดก็ไม่ผ่าน ต้อง Breeze Excel Comfort เท่านั้น พลังขจัดคราบสะอาดแบบตัวจริง หอมนานถึง 4 สัปดาห์
Breeze Excel Comfort
ทุกเป้าหมายต้องทุ่มเทให้สุดตัว เหมือนเบอร์ดี้ที่เป็นแบรนด์ขายดีอันดับหนึ่ง เพราะทุ่มเทให้ได้กาแฟรสเข้มถูกใจคนไทย อร่อย เบอร์ดี้กระป๋องแดง
味の素。